ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้บ่าวเมืองหลวง ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่องของค่อยแด่เด้อฮักเด้อฮักเด้อฮักหลายเด้อฮักหลายแทโอ
อ่าจะขอสอบถามนิดนึงเนาะอันเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหลวงพระบางเราเนาะคือเราพบเห็นปัจจุบันเนี่ยนะอ่าส่วนใหญ่เราพบเห็นมันมาจากประเทศใดหลายกว่าหมู่เนาะคือคือเราเห็นทุกมื้อเนี่ยส่วนใหญ่คิดว่าจากประเทศใดหลายกว่าหมู่คือจะประเทศไทยบ่ส่วนใหญ่
อ่า สำหรับปัจจุบันนี้เนาะ ก็ ก็มีหลายหลายภาคส่วน แต่ว่าที่
อืม
ที่หลัก ๆ ก็เห็นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะ โดยเฉพาะแม่นทางฝั่ง
อืม
อ่า ประเทศไทยเนาะ
มานี่แบบคือในเดือนคือเรามาขายนี่เนาะแม่นเราพบเห็นเรื่อยๆที่สุดนี่แม่นมาจากทางประเทศใดเจ้า
โดย ก็ไทยก็หลาย แล้วก็ฝรั่งก็หลาย
อา
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆคนเนาะเข้าสู่ช่องผู้บ่าวเมืองหลวงกะสำหรับในเทื่อนี้เนาะโค้ชเองก็จะพาทุกๆคนไปเลาะถามความคิดเห็นของบรรดาแม่ค้าชาวขายอยู่ที่แขวงหลวงพระบางเนาะว่า ในเอ่อหลวงพระบางนี่เนาะส่วนใหญ่มีนักท่องเที่ยวมาจากภาคส่วนใดอ่าเป็นจำนวนหลายกว่าหมู่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะก็ขอฝากทาง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่อ่าทางเก่าแล้วก็ทางเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องโค้ชเนาะเพื่อให้อ่าพุ่งทะยานฮอดถึง หมื่น Subscribe ไวๆนั่นเองเนาะก็ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มาอยู่ในที่ครึ่งทางกันแล้วเนาะกลายครึ่งมานิดนึงเนาะฉะนั้นแล้วก็ฝากทุกคนกันแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมที่จะฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะสำหรับตอนนี้พวกเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยไป
โดยสบายดี
โดยสบายดี
เอ้ยชื่อแนะนำชื่อชื่อหยังเนาะ
สบายดี นานาแก้วมณีบาเจ้า
น่ะขายขายเครื่องอยู่เอ่อนี่นี่โดนแล้วบ่
ขายโดนแล้วประมาณสองปี
โดยอยากจะรู้ว่าคือส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราพบเห็นนักท่องเที่ยวที่มาหลวงพระบางเราปัจจุบันนี้คิดว่ามาจากภาคส่วนใดหลายกว่าบ่
ส่วนใหญ่จะแม่นแขกไทย จะเป็น
ประเทศไทยบ่
แม่นประเทศไทยเพิ่นจะมาทัวร์เป็นกลุ่มส่วนหลายนะ
อืม
เพิ่นจะมาลงนี่แล้วก็ต่างประเทศ
อืม อือฮึต่างประเทศก็คือนักท่องเที่ยวต่างประเทศหยังเนาะ
มาลง แม่นนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
อืม
จะลงมานี่ ลงมาโละอยู่นี่แล้วก็กินอาหารอยู่ใน
อืม
ตลาดเรานี่ส่วนหลาย
แต่ว่าหลายสุดมักพบเห็นก็คือจะเป็นทางจากทางทางทางประเทศไทยแม่นบ่
แม่น
อาโอเคได้ขายดีอยู่ช่วงนี้
พอได้ขายเจ้า
พอได้ขายเนาะร้านเราขายหยังแด่นี่
ร้านเราขายจะเป็นประเภทพันแหนมจืน พันคอหมูนมหมูเจ้า
อา แบบนี้เนาะแม่นบ่จะเป็นแหนมจืนแม่นบ่ตัวนี้บ่ทันได้สุกเทื่อเนาะ
แม่นตัวนี้จะแม่นแหนมจืนนี่ แม่น
อันนี้ก็จะเป็นประเภทแหนมจืนนั่นเองเนาะอ่าร้านขายแหนมจืนเนาะก็สำหรับสำหรับไผที่เอ่อหรือว่านักท่องเที่ยวจากทางประเทศไทยเนาะที่ว่ามาหลวงพระบางเนี่ยสามารถมาซอกอ่าชิมอาหารเพิ่นเนาะอยู่ร้านนี้ก็คืออยู่สวนลาดแหลงนั่นเองเนาะเห็นบ่อยู่สวนลาดแหลงเนาะก็สามารถที่จะมาได้เพราะว่ามีหลายๆเมนูให้เราได้เลือกนั่นเองเนาะขอขอบใจหลายเด้อนะเด้อขอบใจ
โดยขอบใจ
โดย
<laughs> ก็เลยว่า
อา โดยเอาค่ะเราเขาขายหยังได้ร้านเรานี่
สบายดี อ่า ร้านเราก็จะมีเป็นประเภททอดเจ้า
โดย
อ่า เมนูหลัก ๆ ก็คือทอดเห็ดเข็ม แล้วก็จะมีประเภท
อืม
อ่า ฮอตดอกลูกชิ้นเนาะ เครื่องทะเลเจ้า
โดยชื่อร้านเราชื่อว่า
อ่า จืนเห็ดเข็มแจ่วลุยสวนเจ้าพิเศษก็แม่นแจ่วของพวกเราได้เฮ็ดเอง
อา
แล้วก็เอาผักต่าง
โดย
ๆ แล้วก็เอา อั่น อ่า หมากไม้มา mix เนาะหมากไม้ในสวนเรามา
อืม
mix เป็นแจ่ว
โดยอยากถามอ่าทางเจ้าได้ว่า ส่วนใหญ่คือเดี๋ยวนี้เนาะอยู่ทางหลวงพระบางเราเนาะนักท่องเที่ยวที่เรามาพบเห็นนี่ล่ะมันมาจากทางใดเป็นส่วนใหญ่
อ่า สำหรับปัจจุบันนี้เนาะ ก็ ก็มีหลายหลายภาคส่วน แต่ว่าที่
อืม
ที่หลัก ๆ ก็เห็นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะโดยเฉพาะแม่นทางฝั่ง
ก็เออ
อ่า ประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่ามาหลายเนาะ
ประเทศไทย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใน ในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะเป็นทางแขกต่างด้าว ถ้าต่างแดนก็คือต่างประเทศเลยเนาะ ทาง
อือฮึ
อ่า ฝรั่งบ่ อังกฤษบ่เนาะ เท่า เท่าที่เห็นหลายก็
อือฮึ
อ่า จะมาจาก อ่า อ่า ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเทศกาลของ อั่น อ่า เขาเจ้าเอิ้นว่าปีใหม่เนาะ ปีใหม่เผ่าม้งเนาะ
อืม
ก็จะมีอ้ายน้องเผ่าม้ง
โดย
อ่า อยู่ อยู่ต่างประเทศมาหลายเนาะ อยู่อเมริกาซี้จะมาหลาย
อืมแต่ว่าเราจะมักพบเห็นเรื่อยๆก็จะเป็นทางประเทศเพื่อนบ้านแม่นบ่ทางประเทศไทย
แม่นแหละเจ้าประเทศเพื่อนบ้านจะมาหลายเนาะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นด้วย
อืม
อ่า สภาพที่ว่า อ่า เงินเขาเจ้าแพงกว่าเงินเราเนาะมาจ่ายแล้วมันได้หลายอยู่พี้
เออ อืมก็เลยว่าเพิ่นก็เลยสะดวกมาได้หลายขึ้นโอเคเนาะโอเคขอบใจหลายเด้อเด้อขอบใจอาหารเรามีชื่อว่าอาหารหยังเนาะเจ้า
แม่น เจ้าขอบใจ
อ่า หาหมากไม้สดเจ้า
ปังแม่สดเนาะโดยอยากถามว่าอ่าว่าปัจจุบันคือเราเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลวงพระบางเราหลายนี่ส่วนใหญ่มาจากภาคส่วนใดล่ะเจ้า
อ่า ส่วนหลายก็แม่นไทย
ที่ที่ ประเทศไทยแม่นบ่
ต่างประเทศ
อืม
แม่นนี่แหละ
แต่เราพบหลายที่สุดแม่นจากประเทศใดล่ะเจ้า
คนไทยมาหลาย
ประเทศไทยแม่นบ่อ๋อเออๆแต่ร้านเรานี่ก็ขายอยู่นี่เป็นประจำทุกมื้อเลยเนาะแม่นบ่
แม่น เปิดทุกมื้อ
อ๋อ เราจะขายมีประเภทใดแด่เจ้า
น้ำปั่นเด้อ
มีน้ำปั่นเป็นหมากไม้สดต่างๆเนาะเออเจ้าเจ้าเนาะก็สำหรับนักท่องเที่ยวอ่าทางฝั่งไทยเนาะที่ว่าได้มาหลวงพระบางแล้วก็สามารถมาซอกซื้อเป็นน้ำปั่นหยังต่างๆก็อยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะอยู่ที่สวนลาดแลงนั่นเองเนาะขอขอบใจหลายๆเด้ออ่านักท่องเที่ยวที่มาหลวงพระบางเราที่เรามักพบเห็นเรื่อยๆนี่ส่วนใหญ่เรามักพบเห็นนักท่องเที่ยวมาจากภาคส่วนใดเจ้า
ปั่นแล้วก็หมากไม้สดมีข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้ คนไทยกับต่างประเทศเจ้า
อ่าถ้าว่าประเทศไทยแม่นบ่อาคนไทยนี่หลายบ่ที่มา
โดย โดยก็หลายอยู่เดะ
อืมส่วนใหญ่นี่อ่าพอรู้บ่ว่าเขาเจ้าอ่ามานี่แบบคือเงินเดือนคือเรามาขายนี่เนาะแม่นเราพบเห็นเรื่อยๆที่สุดนี่แม่นมาจากทางประเทศใดเจ้า
โดย ก็ไทยก็หลาย แล้วก็ฝรั่งก็หลาย
เออ ฝรั่งก็คือนักท่องเที่ยวต่างประเทศหยังต่างๆจั่งซี้เนาะแม่นบ่อ๋อ
โดยแม่นแหละ โดย ก็หลาย ช่วงนี้หลายแรงโอ้
อืมๆโดยแล้วก็มีหยังอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยบ่ว่าเอออ่าสามารถมาเที่ยวหลวงพระบางเราได้เด้อจั่งซี้นะ
โดยแม่นแหละ คันถ้าว่ามาหลวงพระบางก็คิดหากะแลมผัดอยู่ตลาดลานแลงเด้
โดยโดยโดย
โดยฝากแด่เด้อ
โดยโดยเนาะกะแลมผัดนั่นเองนะทุกคนเนาะอันนี้เนาะก็ถือว่าจะเป็นร้านกะแลมกะแลมผัดหลวงพระบางเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะทุกคนเนาะอ่าอ่าจะขอสอบถามนิดนึงเนาะอันเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหลวงพระบางเราเนาะคือเราพบเห็นปัจจุบันเนี่ยนะอ่าส่วนใหญ่เราพบเห็นมันมาจากประเทศใดหลายกว่าหมู่เจ้าคือคือเราเห็นทุกมื้อเนี่ยส่วนใหญ่คิดว่าจากประเทศใดหลายกว่าหมู่คือ
ขอบใจ
ไทย
ประเทศไทยบ่อ๋อประเทศไทยแล้วรองลงมาก็จะเป็นประเทศใดเด้
เอ่อ อเมริกาบ่ หรือว่า
อืมแต่ว่าเราพบเห็นเรื่อยๆก็จะเป็นประเทศไทยแม่นบ่อ๋อช่วงนี้ก็ยังเห็นคงเห็นหลายอยู่บ่อ๋อร้านเราขายเกี่ยวกับหยังแหน่เนาะ
ขายบาร์บีคิว
เป็นบาร์บีคิวนั่นเองเนาะมีชื่อร้านว่า บาร์บีคิวและปิ้งย่างนั่นเองนะทุกคนเนาะก็สามารถที่จะมาซื้อแล้วก็มาอุดหนุนทางทางร้านเพิ่นได้เนาะอยู่ที่สวนลาดแลงแห่งนี้นั่นเองเนาะก็จะเห็นเนาะก็จะมีโอ้ค่อนข้างสดอยู่หลายพอสมควรนะเนาะเองเนาะก็จะเป็นประเภทบาร์บีคิวมีซี้นปิ้งต่างๆเนาะส่วนสำหรับเมื่อกี้ก็เป็นบนโซนที่กูดพาทุกคนไปนั้นก็จะเป็นโซนลาดแลงนั่นเองเนาะก็ความคิดเห็นของแม่ค้าส่วนใหญ่อยู่ที่นี่เพิ่นก็ยังคงยกให้กับทางนักท่องเที่ยวจากทางประเทศไทยนั่นเองทุกคนเนาะก็ที่ได้เข้ามาหลวงพระบางหลายนี่อ่าอยู่พอสมควรเดี๋ยวกูจะพาทุกคนไปอีกตื่มโซนหนึ่งเนาะบนโซนค่ายของกินจะเป็นเขตโซนค่ายค่ายของกินสุกนั่นเองเนาะหรือว่าเป็นบ่อนที่นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องได้ไปอ่าซอกซื้อจับจ่ายอ่าเป็นช่วงอาหารค่ำบ่ต่างๆจังซี้ก็สามารถไปจะจะไปในโซนนี้นั่นเองเนี่ยกูจะพาทุกคนไปแล้วก็ไปสำรวจเบิ่งว่าความคิดเห็นของแม่ค้าเนาะเพิ่นยังอ่าพบเห็นส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวจากทางประเทศใดนั่นเองเนาะอันนี้อ่าหมายความว่าอ่าที่จริงเนาะคุณเองก็บ่ได้เตรียมเด้เนาะก็บ่ได้เตรียมกับแม่ค้าต่างๆว่าเออให้เขาเจ้าต้องว่าแบบนั้นแบบนี้เนาะอันนี้มาจากความรู้สึกของแม่ค้าเองเลยนะที่เขาเจ้าพบเห็นนั่นเองนะทุกคนเนาะเราไปเบิ่งอีกตื่มบ่อนหนึ่งกันเลยไปเลยเนี่ยทุกคนนี่ก็พาทุกคนย่างเลาะเบิ่งกันเลยเนาะโอ้มีอาหารหลายๆอันน่ะชนิดเนาะหลายๆประเภทเลยเนาะที่ได้ขายอยู่ในที่นี้นี่ก็จะเป็นประเภทอาหารของกินสุกนั่นเองเนาะอืมอาหารกินสุกมีไส้กรอกมาเบิ่งกันว่ามีหยังขายแด่เนาะในเขตบริเวณทางด้านในนี้เนาะนี่ก็จะเป็นหมากไม้นะก็จะเป็นแหนมมีพันหัวผักบัวมีหลายๆประเภทนะทุกคนก็จะเป็นหมูปิ้นอ่าของกินสุกทางด้านในนี้ส่วนในนี้เนาะก็สำหรับท่านใดที่ว่ามาแล้วก็มาซอกซื้ออาหารอ่านั่งกินกันได้นั่นเองนะทุกคนก็มีโต๊ะมาไว้คอยบริการให้พร้อมเนาะก็สามารถนี่นะนั่งกินอยู่ทางด้านในนี้กันได้เลยเนาะหมายความว่าซอกซอกอ่ากินกันบ่ได้ยากนั่นเองเนาะหากว่ามาในเขตโซนนี้มีหลายๆอันให้เราได้เลือกนะเดี๋ยวบางคนก็มาเป็นแบบครอบครัวมาเป็นแบบเดี่ยวๆนะอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นค่ายของกินมาเบิ่งกันว่าอาหารมีหยังแด่เนาะอ่าจะมีหลายๆอย่างเนาะก็จะมีมีแกงมีอ๊อมีอ๊อลามก็สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นประเภทปิ้งนั่นเองนะทุกคนประเภทปิ้งปิ้งย่างเนี่ยส่วนทางโซนด้านในนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับหมูกระทะเนาะหรือว่าจะเป็นชิ้นดาดนะทางลาวเอิ้นว่าเป็นชิ้นดาดเนี่ยทุกคน โดยสบายดีวันนี้อยากอ่าขอถามนิดนึงเนาะเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราเนาะคือปัจจุบันอยากรู้ว่าส่วนใหญ่ที่เราพบเห็นนี่นักท่องเที่ยวนี่ส่วนใหญ่มาจากทางใดหลายกว่าหมู่
อันสำหรับช่วงมื้อนี้มีแต่อันประเทศไทย
ประเทศไทย
ประเทศอันจีนก็ส่วนน้อยช่วงนี้
เออ
เพราะว่าอันมีงานแล่นเลยเด้
อ๋อโดย
ก่อนว่า
บรรยากาศค่อนข้างคึกคักกันเลยเนาะสำหรับในช่วงนี้ก็ตอนแลงๆแบบนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ออกมาจับจ่ายซื้อสอยเนาะซอกอ่าเขาเอิ้นว่าอาหารการกินกันนะก็เป็นแบบสตรีตฟูดนั่นเองเนาะทุกคนง่ายๆเนาะซอกซื้อกันกินแบบง่ายๆได้เนาะสำหรับอยู่ในบริเวณนี้นั่นเองเนาะสำหรับจุดนี้ก็จะเป็นบ่อนขายของกินสุกนั่นเองเนาะสบายดีสบายดีโดยอ่าพอดีอยากจะถามว่าในช่วงนี้เราพบเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลวงพระบางเราส่วนใหญ่เอเมเห็นเป็นนักท่องเที่ยวจากทางใดหลายกว่าหมู่
มีทุกประเทศ
โดยแต่ว่าที่เรามักพบเห็นเรื่อยๆบ่อยๆนี่ส่วนใหญ่เป็นประเทศใดประเทศไทยเห็นบ่อ๋อประเทศไทยหลายอืมๆๆๆแต่นักท่องเที่ยวไทยก็ช่วงนี้เห็นเห็นหลายอยู่เนาะแม่นบ่มาเที่ยวอ๋อ
จีนลาว
อ๋อ
ต่างแข้งก็มา
แม่ขายอยู่นี่เป็นประจำเลยบ่ขายของกินอยู่นี่ตลอดเลยบ่ข้าก็เคยมาขายโอ้ตั้งแต่ก่อนอันอันพุ่นน่ะเนาะบ่ทันได้ปรับปรับปรุงตัวนี้แม่นบ่อืมโอเคขอบใจหลายๆเด้ออันนี้ขายเท่าใดน่ะ
อันนั้นเจ็ดพันกีบ
หนึ่งเจ็ดพันอ่าเอาให้สองอันเลยเนาะพอดีอยากขอถามนิดนึงแต่ว่าอันในช่วงนี้คือเราเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบางเราเนาะส่วนใหญ่เราพบเห็นนักท่องเที่ยวมาจากทางใดหลายกว่าหมู่ส่วนใหญ่เราพบเห็น
นักท่องเที่ยวไทยกับ
ประเทศไทยบ่
แม่
อ๋อแล้วรองลงมาก็
แม่นอันหยังเกาะอันต่างประเทศเนี่ยเขาจะเอิ้นว่าหยังวะ
ต่างประเทศ
แม่นต่างประเทศอันอันแบบเป็นฝรั่งแหน่แม่นแต่บ่รู้ว่าเขาจะเอิ้นประเทศ
ฝรั่ง อืม แต่ว่าเราพบเห็นเรื่อยๆก็จะเป็นจากทางประเทศไทยเนาะ
ไทยไทยหลายศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แม่นคนไทยเกือบจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้เอาละทุกคนก็หลังจากที่กูดเองก็ได้เข้าไปถามความรู้สึกหรือว่าถามเกี่ยวกับความคิดเห็นของแม่ค้าต่อการนักท่องเที่ยวเนาะที่ว่ามาเที่ยวหลวงพระบางหั้นมาจากประเทศได้หลายกว่าหมู่ก็ส่วนใหญ่แม่ค้าหลวงพระบางก็ยังคงอ่าการันตีเนาะก็ยังคงยกให้กับเป็นทางประเทศไทยเนาะนักท่องเที่ยวจากทางประเทศเพื่อนบ้านของพวกเราเนาะมาเที่ยวหลวงพระบางหลายที่สุดเนาะฉะนั้นกูดเองก็อ่ารู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าทางประเทศเพื่อนบ้านของพวกเราเนาะก็อย่างน้อยก็ยังคงบ่ทิ่มกันเนาะยังคงที่จะให้ความสนใจกับทางประเทศลาวของพวกเราเนาะที่ยังคงให้ความนิยมในการมาท่องเที่ยวเพราะอย่างน้อยก็มีหลายๆอย่างเนาะที่อ่าเฮ็ดให้อ่าทางนักท่องเที่ยวจากทางประเทศเพื่อนบ้านของพวกเราก็คือประเทศไทยมาเที่ยวหลวงพระบางก็มีหลายๆอย่างที่เฮ็ดให้อ่าก็เอิ้นว่าง่ายเนาะต่อการสื่อสารโดยเฉพาะแม่นภาษาปากเว้าแบบซี้น่ะเนาะก็อ่าสะดวกสบายเนาะมาก็บ่ต้องจำเป็นต้องมีไกด์มีล่ามแปลเนาะก็คือสามารถเว้าจากันได้เป็นแบบอ่าอ้ายแบบน้องกันเลยเนาะเข้าใจกันได้ง่ายๆเนาะฉะนั้นแล้วหมายความว่าอ่าที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจากประเทศไทยก็มีค่อนข้างมีอิทธิพลหลายเนาะต่อกับการท่องเที่ยวอยู่ทางฝั่งลาวนั่นเองเนาะที่ได้เข้ามาอ่าเที่ยวหลวงพระบางก็ตามที่กูเคยรายงานไปเนาะในช่วงใน อ่าในช่วงในอ่าต้นหรือว่าในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมาเนาะหมายความว่าประเทศไทยนักท่องเที่ยวจากไทยมาเที่ยวหลวงพระบางนี่อ่าได้หลายเนาะเกือบอ่าฮอดหกเกือบฮอดเจ็ดแสนกว่าคนนั่นเองนะทุกคนที่มาเที่ยวหลวงพระบางเนาะฉะนั้นก็หมายความว่า ถ้าหลวงพระบางก็ยังคงเป็นที่นิยมเนาะจากทางประเทศไทยหรือว่าจากทางนักท่องเที่ยวจากไทยได้หลายพอสมควรเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็คือว่าจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะขอขอบใจทุกคนที่ว่าอ่าติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบนั่นเองเนาะหากว่าท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามเทื่อก็ฝากกดติดตามเนาะแล้วก็อย่าลืมที่จะอ่าคอมเมนต์เนาะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ที่กองคลิปนั่นเองเนาะสำหรับในเทื่อนี้คุณเอกก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดีครับ